ให้แม่เปิด
เอาจริงผมก็ลนอยู่นะครับตัวผมเองก็ลน
โอ้ย
กันรวม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้บอกไม่ได้ยิน
นาราด้วยนะคะขอให้เจริญเจริญนะทั้งคู่เลยนะ ขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวสำหรับนักร้องหนุ่มมากความสามารถซีดีกันต์ธีร์ปิติทันล่าสุดเจ้าตัวก็แชร์โมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่นเซอร์ไพรส์หอบเงินสองล้านบาทนำไปมอบให้กับคุณย่าและคุณป้าเพื่อปิดหนี้บ้านสองหลังได้สำเร็จพร้อมมอบเงื่อนไขสุดพิเศษให้กับครอบครัวโดยเขียนแคปชั่นระบุว่า สิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ปิดหนี้ให้ที่บ้านได้ครับบ้านสองหลังรวม สองล้านสองแสนบาทซื้อวันหยุดให้ร้านยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นทุกวันพุธเพื่อให้ย่าป้าพ่อทุกๆคนได้พักผ่อนกันเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่สู้กับความฝันและทำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำมันได้ทุกอย่างสุดท้ายขอบคุณทุกๆคนฟังเพลงทุกๆงานที่ผมได้ทำทุกคนที่ support ทีมงานทุกๆคนด้วยขอบคุณมากๆครับ
โย่วันนี้นะครับเราจะไปปิดหนี้บ้านสองหลังหลังแรกเนี่ยติดอยู่ประมาณล้านสี่อีกหลังนึงเนี่ยติดอยู่ประมาณแปดแสนซึ่งเป็นบ้านที่ป้าหนึ่งอยู่นะครับ ไปครับ let's go ทุกคนเราไปกดตังกัน
ช็อกครับเพิ่งทราบว่าเซ็นทรัลอยุธยาไม่มีกสิกรนะครับ
กรรมเราก็เลยต้องมาโลตัสนะครับสาขาอยุธยานะเราก็ไปกดตังกัน Cash in cash out cash in cash out อ่าเราก็ต้องนับเงินก่อนนะครับว่าครบถ้วนไหมจำนวน ล้านกว่าบาทนะครับ นี่คือซอยบ้านผมนะเข้าไปก็เห็นย่ากับป้าหนึ่งนะกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนี่ย่ากับผมก็คือขายมาอย่างนี้ตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้หกสิบแปดแล้วนะคุณป้าผมก็จะกำลังจะห้าสิบแล้ว
แปลกสุดๆเขาว่ารู้
แล้วเรามีพิรุธปะ
เราก็มี มันรู้อยู่แล้วแหละเขาว่านะเอาต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ก็ต้องบอกเขาว่าขึ้นไปบนบ้านหน่อยนะ
นี่นะครับขนาดเข้ามาในร้านแล้วบอกให้ย่ากับป้าหนึ่งหยุดขายของก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม จะแบบเซอร์ไพรส์แต่ว่า ก็ยังยุ่งอยู่นะครับย่าก็ไม่ยอมขึ้นไปสักทีนะแล้วก็ จะบอกยังไงดีนะเอามามามาเขาจนเขายอมนะครับจนเขายอมขึ้นไปบนบ้านกับเราแล้วก็พาขึ้นไปชั้นสองนะอ่าโทรหาอาทิตย์หน่อย เพราะอาทิตย์ก็เป็นคนที่ support ผมนะขับรถพาผมไปส่งตั้งแต่ผมเป็นศิลปินฝึกหัดที่แกรมมี่ จนพาผมไปแข่งเดอะสตาร์ทุกอย่าง
จะมาไหว้ย่ากับป้าหนึ่งนะครับ อ่า ในการที่เรา เงินเก้าแสนยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยที่เคยให้ไว้
ครับ
ยังอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่ใช่ไหมโอเค
อยู่อาจจะไม่ครบ
อาจจะไม่ครบโอเค ได้เลยอ่ะ ให้เปิด
ให้แม่เปิด
เอาจริงผมก็ลนอยู่นะครับตัวผมเองก็ลน
เปิด ก็รวม พอดีกับเก้าแสนเป็นสองล้านสี่
จริงๆเป็นสองล้านสองนะครับผมก็หล่นพูดผิดพูดถูก
ปิดบ้านได้ทั้งสองหลังทั้งบ้านอภอ ที่อภออยู่ที่บ้านสวนใช่แล้วก็ บ้านเป็นหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
อันที่บอกไม่ได้ยิน
นาราด้วยนะคะขอให้เจริญเจริญนะทั้งคู่เลยนะ อืมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ต้องทำข้อตกลงหนึ่งอย่างว่า ต้องมีวันหยุดที่ร้านอาทิตย์ละครั้ง อ่าวันหยุดที่ร้านอาทิตย์ละครั้งนะครับ
ก็หยุดทุกทุกเดือนก็จะหยุดอยู่แล้ว
ปิดบ้านสองหลังเลยทั้งบ้านสวนแล้วก็บ้านเป็นหนึ่งหมดเกลี้ยงเรื่องเงียบสองล้านกว่าบาทลุย ข้อแม้ก็คือหยุดร้านอาทิตย์ละครั้ง หยุดร้านอาทิตย์ละครั้ง
อ่าแล้วเราก็ทำสัญญากับย่ากับป้าหนึ่งนะครับว่าทุกวันพุธต่อจากนี้จะเป็นวันหยุดของย่าแล้วก็ป้าหนึ่งแล้วก็ทุกคนที่ร้านยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นนะครับผม
พักต้องพัก อ่าให้ให้นะนี่นะ เย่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 
สาขาตลาดเจ้าพรม
let's go ภารกิจเราก็สำเร็จแล้วทุกคนนะเราปิดบ้านได้ที่บ้านได้นะครับสองหลังนะครับ
แล้วก็ลงมาบอกนะครับลุงกบกับป้าหนุ่มนะครับทุกคนก็ช็อกแล้วก็ดีใจนะ
เมื่อกี้ในคำนวณคร่าวๆก็ถ้าเกิดว่าเราไม่โปะในวันนี้เนี่ยที่บ้านผมจะต้องใช้หนี้ไปอีกประมาณห้าปี กว่าห้าปีหลังหนึ่งสองปีหลังหนึ่งกว่าจะหมดนะครับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นหนี้ที่ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเรา
ก็สิบแปดมีนานะครับปีสองพันยี่สิบห้านะผมจบบ้านให้ที่บ้านทั้งสองหลังได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
โดยคุณป้าของซีดีก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับคลิปดังกล่าวว่า ขอบคุณมากครับ ขอให้ซีดีพบแต่ความสุขความเจริญ อย่างที่บอกทุกครั้งว่ารักหนูที่สุดในโลก ชีวิตป้าหนึ่งมีซีดีเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วครับ กอดแน่นๆ ซีดีกันต์ธีร์หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ซีดีเดอะสตาร์ ดีกรีรองชนะเลิศอันดับสองการประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่สิบ เขาเป็นอีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย มีทั้งความหล่อ ความเท่ และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง นอกจากเพลงก็มีผลงานละครซิทคอมหลายเรื่อง บอกเลยว่าตอนนี้กราฟดวงพุ่งหนักมาก Lucky in Game Lucky in Love แบบสุดๆแถมมีแฟนสาวที่น่ารักแบบนาราเทพนุภา จะหยิบจะจับอะไรก็ปังทั้งการงานและชีวิตรัก งานนี้ทำเอาแฟนคลับและชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าเป็นทั้งแรงบันดาลใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความกตัญญูและรักครอบครัวอีกด้วย